สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น
เรียบร้อย สดชื่นจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับแฟนหน่อยดีกว่าเอ้าพี่บุ๋ม
ค่ะ
ยืนรอตั้งนานไม่เมื่อยเหรอครับ
ค่ะ ไม่เมื่อยค่ะทนได้
อ๋อ
สีทนได้ <chuckles>
นี่โอ้โหข้างในนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับนั่งแช่อยู่คนเดียวโอ้ยชิล
ค่ะ ชิลอยู่แล้ว
ชิลเลยนะฮะแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการนี้เป็นใครฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมื่อก่อนนี้จะเป็นต่างชาติเยอะแต่ตอนนี้ทุกชาติมา รู้จักกันทั่วถึงแล้ว
อืม ครับผมนะฮะโอ้ดีจริงๆนอกจากที่เราจะมาแช่แล้วเนี่ยที่นี่มีอะไรให้แบบได้ดูเปรมตายบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีนวดเนาะก็ตั้งด้านหลังจะเป็นห้องพัก
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็นวดก็จะมีไทยเท้าอโรมา
ครับ
ค่ะ body scrub อะไรอย่างงี้
โอเคเลยเลิศมากเอ๊ะแต่เอ๊ะ
ค่ะ
แฟนผมไปไหนครับพี่บุ๋ม
ยังไม่ออกมาเลยจะใช้เวลาระยะเวลานานนอนหน่อย
อ๋อทำไมผู้หญิงต้องแช่นานด้วยอะพี่บุ๋ม
ใช่ เจ้าสำอางเป็นธรรมดา
เจ้าสำอางเหรอเออแต่ผมมาเจ้าสำราญครับน้องก็เจ้าสำอางครับผมนะฮะเมื่อไหร่จะมาที่รักจ๊ะ
<laughs> มาแล้ว
ให้ หน้าที่เราพูดแค่ให้อย่างเดียวเดี๋ยวพี่กวางก็รู้ว่าพี่อ่ะเอาคนไทยมาพี่อุตส่าห์บอกพี่กวางว่าพี่เอาน้องจากญี่ปุ่นมาโอเคไหม
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
ให้ไหม เอา
<chuckles> โอเค
ไม่ให้อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่กวางดีกว่านะฮะเห็นว่าพี่กวางบอกจะรอเราอยู่ตรงเนี้ย
ได้ น่าจะเป็นห้องพักหรือเปล่าเอ่ยลองดูไหม
ห้อง relaxing อย่างเงี้ยนะ
ใช่
ฮะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่บุ๋มเชิญนำ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับผม นั่นแน่มาแอบนวดอยู่นี่นี่เองนะครับคุณผู้ชมนี่
อ่า ว่า โอ้ย
พี่กวางไหนบอกจะรอกันดูซิจะให้ลงไปเจอสาวทีนี้ก็ไม่ได้เจอ
กรอบไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
อ๋อนี่คือพาสาวมาเองเลย
ไม่ใช่ครับพี่
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นข่าวด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ นี่เขาเป็นพี่ที่ให้นวดให้ที่นี่ครับ
อ๋อ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
พี่เฟิร์นเหรอครับโอ้แอบชอบน้องเฟิร์นเน
ค่ะ
คุยกับ่พี่เขาดีๆนะครับ
คุยกับพี่อะไรดี
ไม่งั้นเดี๋ยวอารมณ์เสียผมจะเดือดร้อน
อ๋อครับผมพี่ครับเคยนวดแล้วมีคนปากเบี้ยวไหมครับพี่เฟิร์น
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะเอาคนนี้เป็นคนแรกดีไหมฮะ
เดี๋ยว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 
เอาใจเย็นเหรอ
ยังต้องทำงานอย่างอื่นด้วยครับ
พี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์นนวดที่นี่มีกี่ประเภทบ้างครับ
มีสี่ประเภทค่ะ
มี
มีไทย มีเท้าอโรมาประคบสมุนไพรค่ะ
อ๋อ เหรอครับนะฮะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าพี่กวางเขาชอบนวดเท้านะครับ
เหรอคะ
เอาเท้านวดฝ่าหน้า
อ๋อครับผม
เท้าไม่ได้ฮะนวดเท้ากดจุดเท้าอะไรอย่างนี้เนาะโอ้โห
ค่ะ
เคล็ดลับหน้าเนียน
แล้วมี เคล็ดลับหน้าเนียนเราต้องนวดหลังจากแช่ออนเซ็นไหมฮะหรือว่า คือนวดก่อนแล้วแช่ออนเซ็นหรือว่าแช่ออนเซ็นก่อนแล้วมานวดอันไหนดีกว่ากัน
แล้วแต่ลูกค้าจะชอบอะค่ะ
เหรอฮะ
ว่า จะชอบแบบไหน หรือว่านวดก่อน หรือว่าแช่ก่อนมันได้ทุกอย่างค่ะ
มันเลือกได้
ค่ะ
เอาแล้วถ้าเกิดผมเลือกแบบไม่แช่ออนเซ็นเลือกนวดอย่างเดียวได้ไหมครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
เขามานวดไทยอย่างเดียวได้หรือนวดน้ำมันอโรมาอะไรอย่างเดียวได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยพี่เขามือหนักมากเลยครับ
ครับผมนะฮะนี่นะนี่นะ สบายไหมพี่บางเป็นไงบ้าง
สบายมากเลยอ่ะ
เนาะเนียนไหม
ไม่ไปไหนต่อแล้วใช่ปะ
เออได้งานการไม่ทำจะบ้าแล้วไม่ต้องเอาตังค์อะเด็ก
เออเอา
ผู้บริหารรอข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าไป
ทำไมเบรกนี้สั้นจังเลยอะ
อะไรนะ
เบรกนี้สั้นจังเลย
มันมีเท่านี้แหละเวลาไปเลยขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับ
อ๋อโอเคโอเค ได้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากสบายมากเลยฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ไป นี่เขามาสไตล์ไทยนะของผมมาสไตล์ญี่ปุ่น
ที่นี่ก็เป็นผสมผสานฟิวชั่น
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น